อุ๊ย โอ้โหโอเค เดินเตะขอบปูน โคตรเจ็บเลย ไม่เป็นไรมากมั้ง
เอารองเท้าขึ้นมามันเปียกป๊าป๊ายัง
ฝนตก
โอ้ฝนตกใช่ ฝนตกออกไปเล่นไม่ได้แล้ว
รีบาบู
สิ่งปลูกสร้าง กำลังจะก่อสร้างอะไรสักอย่าง
อารมณ์หน่อยแม่เหวี่ยงดีเหลือเกิน
แม่ขับดีๆหน่อยสิคะ
โอ้โหอย่างนิ่มเลยนะเนี่ย
โอ้โห
นิ่มแต่ลูกกวนหัวค่ะ
ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูว่า ข้างในสวนพฤกษชาตินั้นจะน่ากลัวเพียงใดเราจะให้แขกรับเชิญของเรา นำไปก่อน ทะเลนำป๊าป๊าไปนะ สายพันธุ์ไหน ชื่อวงแซนโทโล โฮ ECA มีคนบ่นว่ากรุงเทพรถติด
คนก็บ่นเหมือนกันว่าเชียงใหม่รถติด
ขอนแก่นก็รถติด ภูเก็ตก็รถติด
พัทยาก็รถติด
สรุปก็ประเทศไทย รถติดเหมือนกันหมด
ที่ญี่ปุ่นก็รถติด
งั้นต้องเบื่อโลกแล้วแหละไม่ใช่เบื่อกรุงเทพแล้ว เข้าทางไหนครับ ตรงนั้นครับ อ๋อโอเคครับ ระวังรถหลังนะ ถ้าเข้าคนเท่าไหร่ครับ ให้โดดตรงไหนได้บ้างเอ่ยคือที่คนยืนอยู่ ที่คน
ข้างบนนี้ ป้ายขาวแดงค่ะ
อ๋อโอเคครับ
โปรดระวังบ่อฆ่าเชื้อ ระวังกวาง
Seats. We kindly request you to take note of the exits nearest you in the case of an emergency. We also ask that all mobiles be put on silent mode.
ฉันมีกฎกติกาที่ต้องแจ้งทุกท่านให้ทราบห้ามสูบบุหรี่ในห้ามรับประทานอาหารทุกชนิดอาหารและกลิ่นบุหรี่ค่ะ จะไปเบี่ยงเบนพฤติกรรมของสัตว์นักล่าค่ะ
หมูป่า เป็นสัตว์ที่มีถิ่นกำเนิดในทวีปเอเชีย โดยธรรมชาติหมูป่าจะอาศัยอยู่กันเป็นฝูง
เล ตัวอะไรอ่ะ หมูป่า หมูป่า
สิงโตปกป้องอาณาเขตและช่วยเรียกสิงโตเพศเมีย เพศเมียจะเป็นผู้ออกล่าเหยื่อกินเนื้อเป็นอาหาร มันกินสัตว์ได้ทั้งย่องเข้าหาเหยื่อ วิ่งไล่ตะครุบและกัดเหยื่อด้วยคมเขี้ยวและฟันกรามอันแข็งแรง เสือจะเริ่มผสมพันธุ์ได้ตั้งแต่อายุ 2-8 ปี
For sensing food and hunts prey. White tigers are very rarely found in the wild. In about 100 years, only 12 white tigers have been seen in the
คนไทยต้องไปต่อแถวอีกที่หนึ่งไอเราก็ไปต่อแถวตรงนู้น
บอกแล้วให้ถามเมื่อกี้
อย่างยาวเลย
อยู่ตรงนี้นะคะขวามือด้านบนค่ะ หน้าตาเหมือนกวางอาศัยอยู่บนหน้าผาสูงๆเราจึงเรียกว่าเขาว่าเจ้ากวางผานะคะ ทำสองนิ้วแบบนี้ทำสองนิ้วแบบนี้ ยื่นไปเลยค่ะเขาจะคิดว่านิ้วของเราเป็นแครอทนั่นเองไอ้ที่เลือดออกเมื่อกี้หลายคนตกใจนะคะเขาผลัดเขานะคะ ฤดูนี้เป็นฤดูผลัดเขาของกวางค่ะ ฉายาของตรงนี้ก็คือ crying hyena เพราะเสียงร้องของเขาเสียงเหมือนเด็กเหมือนผู้หญิงร้องไห้เลยนะคะอันนี้เป็นสายพันธุ์ที่เล็กที่สุด
ทำอะไรอยู่ครับ
ว้าวของโปรดทะเลเลยอ่ะ
วันนี้กินข้าวเหนียวหมูปิ้งเหรอ
อันนี้อะไรไม่รู้อะ
เราจะไปไหนเนี่ย
เอาทะเลจะไปเดินเล่นอ่ะคือพาลูกไปเดินเล่นนอกกันแหละ
ใช่
ไปถ่ายรูป อ่ะ เดี๋ยวมีสั่งขนมก่อนนะ
แป๊บนึงนะ อ๋อ หมาตัวใหญ่ ผู้หญิงจะต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยนะครับเขาจะมีกางเกงให้เปลี่ยนเป็นลักษณะกางเกงคล้ายๆกระโปรง สัพพทุกขาสัพพพยาสัพพโสกาวินาศ ที่ถัดไปที่เราจะพามาดู
มีหาลายค่ะ
ผนังจะไม่เรียบ ดูที่หน้าต่าง สีบางส่วนหลุดร่อนไป แล้วก็มีที่กั้น เหมือนว่าห้ามพิง เดี๋ยวไปดูที่ถัดไปต่อ สีทองทองมากเลยอะ คือขอจับได้ไหมอลามมาก โหสวัสดีครับเป็นนักท่องเที่ยวหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
อยากจะสอบถามนิดนึงอะครับ ไม่ทราบว่าเขาใช้สียี่ห้ออะไรในทาเจดีย์นี้ครับ
น่าจะเป็นสีแพนด้า
จาก 4:40 ดีเลย์เป็น 5:40 แล้วตอนนี้ก็เป็น 6:10 วันนี้มีฝนตกช่วงกลางวัน แต่ตอนนี้ฝนหยุดตกฟ้าโปร่งแล้ว ทะเล นั่งดีๆ
อะไรต้องมานั่งที่ทะเลอยู่นี่
Gentlemen, we are now start descending to Suvarnabhumi Airport, and in preparation for landing, please turn off your electronic devices. ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
บินฝ่าพายุมานิดหน่อย ขี่พายุทะลุฟ้า ทะเลไม่รู้สึกตื่นเต้นอะไรเลยกับพายุ ทะเลบอกเยี่ยมเยี่ยม
Daddy shark da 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 Daddy shark da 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 Daddy shark Grandma shark da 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 Grandma shark.